สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งบอลถ้วยยูโรนะคะยูโรปาลีกมีทั้งเบิดแปดคู่มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งแปดคู่มื้อนี้นะคะ ก็มาเบิ่งคู่แรกอันมาดพ้อกับสเปอร์นะพี่น้อง คู่ที่สอง เฟเนบาเช่นะพี่น้องพ้อก็เล่นเจอพี่น้อง คู่ที่สามพี่น้อง สเตอัวบุคเลสได้พี่น้องเด้พ้อกับโอลิมปิกลียง คู่ที่สี่นั่นน่ะ เลอันโซเซดาดพ้อกับแมนยู และคู่ที่หกนะพี่น้อง โลมา พ้อกับแอตแลนติกบิลเบา คู่ที่เจ็ดพี่น้อง โบโดกลิมต์ พ้อกับโอลิมปิกอสพี่น้องอย่าลืมมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คู่ที่เจ็ดพี่น้องคู่ที่เจ็ดวิกตอเรีย เท่าเซนพี่น้องพ้อกับลาซิโอ คู่ที่แปดคู่สุดท้ายพี่น้อง อาเจสพ้อกับแฟรงก์เฟิร์ตทั้งเบิร์ดแปดคู่นี้นะพี่น้องเตะเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีพร้อมกันเลยเด้ อย่าลืมเด้กดติดตามไว้เด้ช่องเตะตีนแตกเด้